มาดูเรื่องของนาทีฉุกเฉิน ถือว่าเป็นนาทีที่มีความสำคัญทีเดียวนะครับในการช่วยคนถ้าเกิดว่าหมดสติหรือว่ามีอาการในส่วนของเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
ค่ะ
และเวลาที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้นะครับ มักจะเห็นตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริครับที่ออกปฏิบัติภารกิจเข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอย่างเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยวิกฤตที่ต้องเร่งในการนำส่งโรงพยาบาล หรือว่าหญิงที่ท้องแก่ใกล้คลอดหรือว่ากำลังจะคลอดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างล่าสุดพาคุณผู้ชมไปดูครับ เป็นการช่วยชีวิตคนขับแท็กซี่ที่หมดสติบนทางด่วนยมราช ก่อนที่จะส่งขึ้นรถกู้ชีพนะครับ แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลครับ โดยหลังได้รับแจ้งเหตุครับจากศูนย์วิทยุโครงการว่ามีชายหมดสติหยุดหายใจอยู่ในรถแท็กซี่นะครับ จอดอยู่ที่บริเวณเหนือทางขึ้นทางด่วนยมราช และขอกำลังสนับสนุนจราจรโครงการเข้ามานะครับเพื่อให้การช่วยเหลือ โดยเมื่อถึงเกิดเหตุนี้ครับก็พบว่าคนขับรถแท็กซี่หมดสติอยู่ที่บ่องเบาะนะครับฝั่งของคนขับ จึงได้รีบนำตัวออกมา แล้วก็ทำ CPR ผู้ป่วยก่อน ก่อนที่จะนำขึ้นรถกู้ชีพของจุฬาครับ เพื่อส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมิชชั่นต่อไปครับ